สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ โฟก ไปทำอะไรไว้
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเดะล่ะพ่อ
เป็นยังไงพ่อพ่อมาคนนินท่าคน
อ้าว
มุกเก้าอีกแล้วเตี่ย
มุกเก่าครับพ่อ
มานี่ สวัสดีลูกสาว
พ่อมาให้หนูเป็นบอค่ะ
มานี่
ไปข้างหลังน่ะ
ไปทำอะไรไว้ พ่อไม่ชอบเลยบอกแล้วกี่ครั้งกี่หนไม่ชอบให้คนนินทา
รู้แล้ว
อะไร
พ่อกับพ่อพี่บ้า
มุกเก่าแล้วเหรอ
พ่อกับพ่อพี่บ้าคือกัน
หมานอีกแล้วลูกกูหมานอีกแล้ว
พ่อกระจกผู้ใดคือหลายแท้
หมานอีกแล้ว
เนี่ยแม่นเบิดเลย
พ่อคือว่าหลายแท้
เอา แม่ฮักฮ่องกง 1,000 บาท แล้วก็อีกหนึ่งอุ้ย
ว่าอะไร
ไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไร
เนี่ย
อีโฟกเลขาด้วย200ถือไว้ หนึ่ง ขอบคุณแม่ฮักฮ่องกงก่อนแม่ฮักต้องไปก่อน
ขอบคุณแม่ฮักฮ่องกงนะครับ ขอบคุณแม่ฮักน้องปายนะครับ ที่ให้รางวัล
ค่ายกลัง
บักหล้าฟลุคนะครับ ก็ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณแม่ฮักฮ่องกงก่อนเอา ลองพูดดูดิยกขึ้นมา
นี่ว่างไว้
ยกขึ้นยกขึ้น
ดีว่างไว้
เอายกขึ้นดิ ปิดก่อน สวัสดีแม่ติ่งด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะไล่สดบ่นั่น
บอ ยกขึ้นนี่ยกขึ้น
ขอบคุณอ้าวพ่อหนูก็
ยกขึ้นดิยกโชว์อย่างเงี้ย ปีพัดลม
ล่มบ่
เอาขอบคุณยังไงลองพูดดิเอา
ขอบคุณ
แม่ฮักแม่ฮักจากฮ่องกงเด้อ
คุณแม่ฮักจากฮ่องกงด้วยนะคะ
เพิ่นหายตลอดตัว
ค่ะ ให้แม่ฮักจากฮ่องกง
เฮีย
กายแข็งแรง
ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวไปนึ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาไปลองพูด
เว้าน้ำแม่ติล่ะ
เพิ่นบอกบ่ค่อยเก่งดอก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเว้าน้ำแม่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยให้มา
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
เท่าใดก็ให้ขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า
แล้วก็มีแม่นาอีก สมทบมาซื้อกระจกพ่อเลยซื้อให้ฟังนะดูนะ ซื้อเองนะแล้วก็เงินเมื่อวานนี้ว่าจะแสดงมีคอนเสิร์ตพอดีไม่ว่าง ว่าจะจ้างตัวเพิ่นช่วยมาอีกประมาณ700-800 บาทแต่ไม่เอา มันไม่ได้ก็เลยพ่อเลยซื้ออันนี้มาได้พี่น้องเด้อต้องชี้แจงซื้อโจ๊กมาหนึ่ง เอาให้สะใจไปเลยนะ สองอันนี้ของหนูนะ
แม่นเอามาหลายมันก็เก็บยากเด้
ไม่เป็นไรของหนูอ่ะ
ตุ้ย
สามก่อนดูก่อนก่อนนี้ก่อนนะแล้วก็มี นี่ด้วย สี่ อันนี้ไว้พันไว้เช็ดเหงื่อเช็ดอะไรไว้ของห้า ของลูกสาวนะ แล้วก็ กิฟ หก
นี่หมองใบบ่ล่ะนี่
มีหรอกอันนี้ด้วยนะเจ็ดลูก เจ็ดรายการนะ ขอบคุณแม่นาเร็ว
ขอบคุณแม่นาด้วยนะคะ
แล้วก็เพื่อกำลังสั่งรองเท้าอีกนะ
เอาจักนิ้วให้เพิ่นเอาจัก5 นิ้วก็พอแล้ว
แล้วก็ สั่งเสื้อทางกำลังสั่งทำเสื้อบ้านฮักอีก200ตัว
5 นิ้ว4 นิ้วจังซี่
เดี๋ยวลูกนะ
พอแล้วเพราะว่า
ไม่อันนี้รองเท้าผ้าใบนางใส่
น้องปายมันสูงอยู่แล้ว
เดี๋ยวที่เหลือนางซื้อเองแล้วมีเซอร์ไพรส์ซุปเปอร์เซอร์ไพรส์อีก ไม่บอก ค่อยว่ากัน แล้วทีนี้ที่เหลือให้หนูถ่ายเสร็จหรือยัง ใจหนูไปเดินแจกกระจกด้วย
สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ทุกคนเลยเหรอ
ทุกไม่ทุกคน
สำหรับคลิปนี้
เอาแม่ติงเอาเอาไว้เอาหนูจะไว้ตรงไหนอาสามอันเนี้ย เอาตัวไหนไว้ อันนี้ด้วยเอาไว้นี่อันนี้ด้วยโอเคไหม ไปให้คนที่เขาไม่มีนะลูก นี่เราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เข้าใจไหม
แม่ติ้งวางซี่มาบอกลูกสาวน่ะว่าคันมื้อใดจืดมื้อใดนั่นก็ไปนั่งนำแม่ก็ได้
ไป คอยเพิ่งรู้ความจริงว่า คุณคุยกับแม่กับเนาะเอื่อยเพิ่น เป็นเสาหลัก ร้องเพลงเปิดหมวกตั้งแต่7-8 ขวบบ่เคยได้กินหยังแซ่บๆเงินบ่เคยได้ใส่บ่ได้หยังทุกบาททุกตังค์ให้พ่อให้แม่เบิดหาเงินส่งเฮือน ข่อยได้สิให้ได้ไหม ข่อยเพิ่งรู้ความจริงสะท้อนบ่ปากบ่จริงเป็นคนที่แบบเก็บแบบ
เพราะว่าหนูก็ต้องผลักดันเจ้าของนำเด้
แมน
บ่แม่นว่า
แมน
แต่พ่อพ่อแม่แม่ช่วยผลักดันอีหล่าต้องช่วยเจ้าของผลักดัน
เท่าทำได้ลูกเท่าที่ทำได้
ต้องถีบเจ้าของขึ้นมานำเด้
มา มานี่มา ขอบคุณแม่ติ่งที่มาสั่งช่วยสอนด้วยนะครับ
เอ อก็ฮักลูกนำกันทุกคนนั่นล่ะลูกน่ะบ่ได้ซังผู้ใดจักคน
ผมสร้างมัน เงินออกมาไหนผม20 บาท
ลูกทุกคนก็ฮักทุกคนนั่นล่ะ
ผมสร้าง เอาลูกมาเดินมา
เลยว่าคันมื้อใดบ่มีหม้องนั่งหรือฝนตกฝนมาสิก็ไปนั่งนำแม่ก็ได้
มา อ่ะอันนี้ขอบคุณอ่ะ อันเงินส่วนเมื่อวานนี้ที่ว่าเพิ่นว่าสิมาซอยคอนเสิร์ตแต่มัน
ทำไมเอาสีม่วงให้หนูหนูไม่
ก็หนูมันเกิดวันเสาร์ไง
อยาก
หนูก็เปลี่ยนเนาะ ไม่ตัวหนูไม่เอาไม่เอาหนูเอาแค่หนูเอาตัวนี้นะเปลี่ยนสีอะไร
อยากได้สีชมพู
ฮะ ไป เดินไป
มีผู้ใด
เดี๋ยวมีอะไรบ้างอันนี้ก็ได้หมดแล้วนะของหนูนะยางนะของใครที่ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูกัน แม่ต่ายไงแม่ต่ายเล็กไปไหมแม่ต่ายมีกระจกใหญ่ไหม เออแม่ต่ายมาสำหรับคนบ่มี อย่างเมือง แม่โน้ตใช้กระจกอะไร แม่โน้ตใช้กระจกใหญ่ไหม ฮะ ของแม่โน้ตมีอยู่นะ แม่โน้ตอันนี้มีแล้วไอ้นั่นอ่ะบีสวย เอาโจกไหมคะเอาโจกใหญ่เนาะ เอาแบ่งไปนึงแล้ว แบ่งไปเอาแบ่งไปให้นางสี
โอ้ย
เอาให้บีสวยหนึ่ง
นั่นแหละ
เอาสีฟ้าให้บีสวย โอเค
นางอยากได้สีม่วง
ไปเดินไป นี่ครับพี่น้อง นายลองดู มีใครยังไม่มีอีกเดินไป นี่ครับพี่น้อง ถ้าใครมีแล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้มีอยู่มีแล้ว อันนี้ก็มีกันแล้ว ไหนเพื่อนเธอเพื่อนหนูมีใครเพื่อนฉัน มีใครที่ยัง
เต็นท์กัน
ใคร อันนี้มีหมดแล้วป่ะ ไม่เพื่อนน่ะเพื่อนสนิทมีใครบ้างอ่ะ
มีกระจกไหม มีกระจกไหม
มีแล้ว เชอร์มิน เชอร์มิน นี่ไงให้พี่เชอร์มินเขากระจก แว่น จากบ้านฮักน้องปายนะหยิบเอา หยิบเลยลูก
ขอบคุณบ้านฮักน้องปายนะคะสำหรับกระจกนะคะ
เอาไป
เป็นโยฮันด้วยลูก
ลูกสาว
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวมีกระจกอยู่นะ
มีอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้ามากัน อันนี้ได้แล้วให้ไปแล้ว พี่ฟุกอ่ะพี่ฟุกมีอยู่มีนะ เอาไว้
เป็นแบบถือไง
เพื่อนอีกอันนี้มีกันหมดแล้ว มีกันหมดแล้ว นี่ไงให้พ่อตลกไงพ่อตลกมีกระจกไหม เอามาให้เพื่อนหน่อย
แม่กาเซียว
เพื่อนซื้อหยังน่ะนะ เพื่อนซื้อหยังน่ะ ซื้อหยังครับ ไอเอ็ดดี้บ่เอาหมักซีดาบอลผมจะมาให้ ทำแบ่งกันนะ ไป <laughs> เอาเดินไปดิไหนอีก มีใครอีกที่เป็นนั่นอ่ะ เพื่อนหนูมีใครอีก ใครอีก แอดมันมีอยู่
เขานั่งเต็นท์อยู่ไหนวะ
มีใคร ส้มป๊อกมีไหมพี่ส้มป๊อกมีไหมมีน่าจะมี ส้มป๊อก มีจอบไหมคะ มีกระจกอยู่เนาะมีอยู่เนาะมีแล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันค่ะ เฮ้ยตกใจหมดไอ้ลูกสาว ใครอีก เฮ้ยฝั่งนู้น
พี่ตีเขานั่งอยู่ไหน
ใคร ตีไหนวะ ตีไหน แล้วพวกไอ้พลอยมีไหม พวกไอ้หยกอ่ะเนี่ยเต้นเหลืองลองเดินไปดู เต้นเหลืองเดินไป สวัสดีครับ เต้นเหลืองไหมพี่ไหมลูกพี่ไหม โซเฟียมีกระจกอยู่ใช่ไหมลูก มีอยู่เนาะ มีอยู่เนาะ โทษทีครับ ฝั่งนี้มีกระจกกันไหม มีอยู่ใช่ไหม
มีแล้ว
เอาให้ไอ้พลอยมีไหมกระจกมันมีแล้ว แล้วของเรามีไหมนายหยก ไอ้หยกอันนึงไอ้หยกเอาตัวใหญ่ก็ได้นะ
หมดแล้ว
เออตัวนั้นไปเอาแบ่งไปนึงเอา
ค่ะมาหอมแก้มหน่อยเร็ว
เอาอีกแล้วไอ้หยกนี่เห็นผู้หญิงไม่ได้เลย
งั้นพ่อมาให้หนูหอมแก้ม
บอ เดินไปอีกมีใครอีก เออ เลือกยัน อันเดียวก็ เอาไว้ก่อนก็ได้ไป
พาน้องไปเล่นทั้งนานี่แหละ
ที่ไหน เดี๋ยวก็ไปซื้อดิเงินเนาะถุงน่องมันจำเป็นเด้เมื่อวานใส่ถุงน่องขาดเนาะ
เออแม่ว่าเดี๋ยวถุงน่องมาให้แม่ก็ลืมตัวนี้ วันที่19จังเอา
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่แล้วบัดนี้
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ฮักจากฮ่องกงด้วยนะคะ แล้วก็แม่นานะคะ
คือบอกเป็นเลย ลูกสาวบอกเป็นเลยตอนนี้ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนั่นคลิปนั้นฝากไว้สำนี้พี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับและเป็นกำลังใจให้อีแหล่ตับเพชรนะครับ
เว้ย
อีแหล่ตับเพชรนี่ครับเบิ่งไปในชีวิตนางสารเสาเอกเสาหลักของเฮือนตัวนี้สุดยอดหลีไปลูกไปแต่งตัวมาเนี่ยเหลือเวลาอีกเยอะเลย
น้องก่อน
ซื้อของน้องที่ไหน
ซีวิน
ตังอะไรก็เก็บของไว้ก่อนนี่เมียนของไว้ก่อน โมเมนต์ทีมไปทุกที่แทนให้ลูก เอาก่อนครับพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแม่ติงบ๊ายบายสวัสดีครับ